กุ้งพลอยชี้แจง หลังอดีตสามีโพสต์ฟาด เรื่องจริงไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเข้าใจกัน สืบเนื่องจากประเด็นที่หนุ่มศรรามโพสต์อินสตาแกรมขออนุญาตชี้แจงเรื่องปัญหาของโทรศัพท์ของตน ที่โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ เป็นเพราะอดีตภรรยาแอบไปขอซิมใหม่ ลั่นชีวิตนี้ต้องการอยู่กับลูกแบบสงบ ไม่ต้องการความวุ่นวาย ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดกุ้งพลอยได้เคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ ผ่านทางไลฟ์ TikTok ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด มีการพูดคุยกับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งรู้สึกเสียใจและน้อยใจ ทำไมคิดกับตนแบบนี้ ถ้าตามกฎหมาย กุ้งพลอยก็ไม่ผิด ถ้าตามเจตนา กุ้งพลอยก็ไม่ผิด พอได้คุยก็พอที่จะเข้าใจ และพี่เขาเองก็เข้าใจ ก็แสดงว่าจบ พร้อมทั้งเล่า มือถือกุ้งพลอยหาย กุ้งพลอยมีใบแจ้งความ มีพยานด้วยที่ไปสถานีตำรวจไปแจ้งความ ไปทำบัตรประชาชน และก็เบอร์มันเป็นของกุ้งพลอยนะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจากความจริง มันไม่มีเจตนาที่ไม่มีเลยสักอย่าง เจ้าของเบอร์ก็คือกุ้งพลอย พอไปเอาเบอร์มาก็บอกกับเขาว่าเอาทั้งหมด ก็ไม่รู้หรอกว่าเบอร์นั้นน่ะเป็นเบอร์อะไรยังไง เพราะฉะนั้นกุ้งพลอยถึงได้บอกว่า ถ้าคนที่จะต้องกลัวมันควรจะเป็นกุ้งพลอยมากกว่า ที่เบอร์นั้นมันเป็นเบอร์ชื่อของกุ้งพลอย และโอเค กุ้งพลอยเป็นคนซื้อมา กุ้งพลอยเป็นคนซื้อเอง จ่ายเงินด้วยตัวเอง แต่ให้พี่เขาใช้นานจนลืมไปแล้ว เพราะว่ามีหลายเบอร์ ถ้าอยากจะกลัว กุ้งพลอยควรจะกลัวมากกว่าที่ชื่อเสียงเป็นเรา แต่ผู้ใช้เป็นของคนอื่น แต่กุ้งพลอยไม่เคยกลัว ไม่เคยกลัวเพราะเชื่อใจพี่เขา พี่เขาจะเอาไปทำอะไรก็ได้ ทำอะไรได้หมดเลย เพราะฉะนั้นกุ้งพลอยอยากให้ทุกคนคิดว่ามันมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นและเข้าใจผิดมากกว่า ตอนนี้เคลียร์แล้วก็จบแล้ว พี่หนุ่มลบโพสต์แล้ว ก็แสดงว่าพี่เขาเข้าใจว่าเราไม่มีเจตนาอะไร ก็ถือว่าโอเคแล้ว กุ้งพลอยเชื่อว่าเจตนาดีทุกอย่างจะออกมาดี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com